สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม ปี 2026 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา 23 นาฬิกาโมร็อกโกจะพบกับแทนซาเนีย และเวลาตี 2แอฟริกาใต้จะพบกับแคเมรูน ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 20 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีลีดส์ยูไนเต็ดจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลา 22 นาฬิกาฟูแล่มจะพบกับลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับซันเดอร์แลนด์ เอเวอร์ตันจะพบกับเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลจะพบกับคริสตัลพาเลซและเวลาเที่ยงคืนครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับเชลซี ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 18 เวลา 20 นาฬิกาเซบียาจะพบกับเลบันเต้ เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีเรอัลมาดริดจะพบเรอัลเบติส เวลาเที่ยงคืนครึ่งเรอัลมายอร์กาจะพบกับคิโรนา อาลาเบสจะพบเรอัลโอเบโด และเวลาตี 3เรอัลโซเซดัดจะพบกับแอตเลติโกมาดริด ทั้ง 5 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 18 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีลาซิโอจะพบกับนาโปลี เวลา 21 นาฬิกาฟิออเรนติน่าจะพบกับเครโมเนเซ่ เวลาเที่ยงคืนเวโรนาจะพบกับโตริโน และเวลาตี 2:45 อินเตอร์มิลานจะพบกับโบโลญญา ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลา 21 นาฬิกาโอลิมปิกมาร์เซย์จะพบกับนอง เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีแบรสต์จะพบกับโอแซ ลอริยองจะพบกับเมด เลออาฟจะพบกับอองเช่ และเวลาตี 2:45 ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับปารีสเอฟซี ทั้ง 5 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 17 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีลีโออาฟจะพบคาซาปีอา เวลาตี 1ซันตันคาร่าจะพบเอฟซีปอร์โต และเวลาตี 3 ครึ่งอัลเวกาจะพบกับฟามาริเคา โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 13 เวลา 22 นาฬิกา 5 นาทีอัลฮาเซมจะพบนีออมเอสซี เวลาเที่ยงคืนครึ่งดามักเอฟซีจะพบอัลฮิลาล และอัลคาดิซิยาจะพบกับอัลลิดยาด โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 19 นาฬิกาเบอร์มิงแฮมจะพบโคเวนทรี เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ด ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ เวลา 22 นาฬิกาพอร์ตสมัธจะพบอิปสวิชทาวน์ มิลวอลจะพบกับสวอนซี มิดเดิลสโบรจะพบเซาแธมป์ตัน บริสตอลซิตี้จะพบเพรสตัน ดาร์บี้เคาน์ตี้จะพบเร็กแฮม นอริชจะพบสโต๊กซิตี้ ฮัลล์ซิตี้จะพบกับวัตฟอร์ด และแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบกับชาร์ตัน และโปรแกรมฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 20 เวลา 20 นาฬิกาสปอร์ติ้งคิคอนจะพบกับมาลากา เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีเซลตาเอฟซีจะพบอันดอร่า เวลาเที่ยงคืนครึ่งซาราโกซาจะพบลาสพามาส อัลบาเซเต้จะพบเลกาเนส และเวลาตี 3ลาคอรุญญาจะพบกับคาร์ดิฟนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ